<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันอีกแล้วกับสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน โอ้ยคิดฮอดซุมมื้อเจ้าหลายพี่น้องเอ้ยแต่หันบ่มีวิดีโอลงเนาะบ่มีคลิปลงแต่จักสิลงคลิปหยังลงแต่คลิปกินก็ย้านพี่น้องเบื่อนะจ๊ะมื้อเจ้าคิดฮอดข่อยบ่ <laughs> สบายดีบ่มื้อเจ้าเออแล้วแต่ละมื้อก็นอนเอ๊ะจะไปเฮ็ดคลิปหยังมันไปไสบ่ได้พี่น้องตื่นมาเก้าโมงเช้าสว่างมันสว่างเก้าโมงเช้าเที่ยงมันก็มืดแล้วเออข่อยก็จักสิไปไสเนาะมื้อนี้อันนี่แหละกินอีกแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่นะแล้วก็ส้มตำนะจ๊ะแล้วก็ผักอืมอืมผักนี่ข้าวปุ้นน้ำนี่มื้อนี้ก็พากันออกไปซื้อของให้ย่าของขวัญคริสต์มาสให้ย่านะจ๊ะซื้อของขวัญคริสต์มาสให้ย่าก็ถือโอกาสซื้อเจ้าของนำเพราะว่าปีนี้บ่จัดบ่จัดคริสต์มาสนะจ๊ะพี่น้องมันอันตรายโรคมันหลาย มาเด้อจะมากินข้าวนำสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านเด้อพี่น้องมีอีกระปูนี่อีกระปูสิว่าให้ฟังว่าอีกระปูสองตัวนี้กุ้งสองตัวนี้เก้าร้อยเก้าร้อยบาทอืมโอ้ยเงิดหลาย <laughs> ข่อยมาทักทายหมู่เจ้าซื่อๆข่อยคิดฮอด <laughs> เพื่อหลายมื้อแล้วข่อยบ่ได้ลงคลิปมาจ้ะกินข้าวนำกันพี่น้องนี่เห็นบ่กินข้าวด้วยกันจ้าข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าบ่อยากแห้งอากาศหนาวแห้งบ่อยากข้าวอยากน้ำอันดับแรกซิมตำบักหุ่งกันตำบักหุ่งตำเองผู้ใหญ่เลิกอ่อนๆอุ้ยอืมดีนะบ่แม่นน้ำตำบักหุ่งอืมอืมอืมกุ้งเฮากุ้งเขาเอิ้นกุ้งอีหยังแล้วข่อยฮู้แต่ว่าเขาเอิ้นกุ้งเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นอีกระปูเขาเอิ้น crab อีกระปูเขาบ่ได้เอิ้นกุ้งพาเบิ่งก่อนมันมีเนื้อมีหนังบ่มีหอยบักเขือลืมแกะบักเขืออืมพี่น้องโตนึงกะโตนึงกะประมาณเท่าไหร่อ่ะสองตัวนี้ก็เอาร้อยพี่น้องตัวนึงกะประมาณสี่ร้อยกว่าแพงอยู่นี่ อยู่นี่อิหยังก็แพงหมด มันบ่มีหม่องหาอยู่ทางข่อย ปลานะบ่อึดหม่องหาดอกแต่ว่ากุ้ง กุ้งกับปูบ่มีหม่องหาพี่น้อง อืม เขาสิแกะมันจะเบิ่ง ตู้ละสี่ร้อยกว่า สิมาเบิ่งว่ามันสิมีหม่องกินหลายปานใด <laughs> เงือดไหล หาหม่องกินก็บ่มี เนาะพี่น้อง กองไว้นี่โลด โอ้ย ข้อยก็เสียวข้อยย้านมันบาดมือข้อย ข้อยยังบ่ชำนาญอยู่ อืม โอ้ย อ่ะ ไปตัดก่อนพี่น้อง ตัดก่อนจ้าตัดก่อน กินยากกินซ่าครับ นี่ นี่ล่ะ <laughs> สี่ร้อยกว่าบาทได้กินซ้ำนี่ล่ะ น่ะไข่ เห็นบ่ ฮะ อืม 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 ขอบคุณ อืม เพื่อนน่ะ อืมปลาเนื้อกุ้งมังกร อืม แซ่บ อืม มะเขือ อืม ซื้อมาโดนนะใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องข้างในมันก็ดำนะ เฮ้ เขาแนวห้องขึ้น กระป๋องขนมห้องขึ้นแล้ว กล้องข่อยมันอัน มันบ่ balance กับโต๊ะ พ่อใหญ่ซื้อขากล้องยังบ่มาให้ แกเบิ่งหัวมันก่อนบัดนี้พี่น้อง แกเบิ่งหัวมันว่ามันมีแนวกินบ่อยู่หัวมัน มันคือแพง ข่อยเสียวข่อยย้านมันบาดมือข่อย อืมน่ะ หัวมัน ไข่ ไข่มัน ฮะ อืม เขาทาอยู่ อืม เออแซ่บอยู่พี่น้อง ใช่ละนี่ ไข่มันเห็นปะ ป๊าดมันมันพี่น้อง อืม แบบปิดต้องเขากัน อืมเอาซอสมา อืม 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 แซ่บ ก็ย้อนมันน่ะแพงนะพี่น้องมันแซ่บอืม อืม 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 นี่พี่น้อง โอ้ยกระเด็นใส่หน้าไอ้ของ อืม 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 จังซี่บ่ะแล้วก็กระตัดบ่ะพี่น้อง อืม เขาตัดจังซี่บ่ได้ข่อยก็ไปคุ้มแงะอยู่ก็ย้อนมันบาดมือข่อย นี่ นี่เห็นบ่ นี่ นั่นเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม ฮ่า อืมเนื้อแน่นปกเลยจ้ะ เอาออกนะเด้อพี่น้องเส้นอันนี้มัน ขี้ ขี้ขี้เอ่ออีกระปู อืม กุ้งสองตัวนี่โลกลัว ข่อยกินเบิดนี่เก่งพี่น้องเพราะว่าปกติข่อยกินกุ้งบ่หมดเพราะตัว อืม อืมอืม แกมันกระดูกตัวนี้ไม่ใครบ่ กามออกกัน โอ้ ตัวนี้บ่มีไข่พี่น้อง จับได้กุ้งผูพวกนี้ เสี่ยงดวงเอา <laughs> ปานซื้อเลข โชคดีก็ได้เอาไว้พี่มึง อันนี้คือกัน โชคดีกับมีไข่โชคบ่ดีก็ได้ตัวผู้ อืม หาตัวผู้บ่มีหม่องกินจ่อยพี่น้องเอ้ย ได้กินซำนี้แหละ อืม อืม อืมมีแต่กระดูก อืม อืม ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> ขอแวะมาทักทายนะจ๊ะทักทายกราบสวัสดีกราบสวัสดีปีใหม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอืมล่วงหน้า <laughs> โอเคจ้ะ ไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะเอออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้ะ